สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม โซลาร์เซลล์กันนะครับโซลาร์เซลล์ เป็นแบบจานบินนะครับเป็น UFO นะครับ เพราะว่าทรงมันคล้ายๆ UFO นะครับเปิดไม่ติดนะครับ เจ้าของเครื่องบอกว่าร่วง ลงมาแล้วก็เปิดไม่ติดเลย ตัวนี้ผมรื้อเครื่องดูแล้วนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่3ก้อน แล้วก็ มีแผงวงจรนะครับ แผง control นั่นแหละ คือแผง control เป็นแบบ circuit นะครับ circuit เล็กๆนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำอยู่ แล้วก็มีตัวโคมนะครับตัวโคมมันจะมี4โคมนะครับโคม LED ไล่ดูแล้วน่าจะขนานกันอยู่นะครับมันต่อขนานกันอยู่คือเอาบวกทั้งหมด มัน มาจ้ำกันนะครับแล้วก็ลบทั้งหมดมาจ้ำกันก็คือก็ขนานกันนั่นแหละ แต่ลองเปิดปิดดูแล้วนะครับลองเปิดกดปุ่มเปิดปิดที่ตัว control นะครับแผง control มันไม่ติดนะครับไม่ตอบสนองอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่า เป็นที่อะไรแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นที่แผง control แหละ เพราะว่ามีคราบน้ำมีคราบสนิมนะครับ มีรอยช็อตด้วยก็เดี๋ยว เราสั่งแผง control มาเปลี่ยนใหม่ แผงโซลาร์เซลล์ วัดดูแล้วนะครับวัดดูแล้วก็ น่าจะใช้ได้อยู่ แบตเตอรี่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะเป็นที่แผงวงจรอย่างเดียวเราสั่ง แผง control มาใหม่ เอามาเปลี่ยนดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา จะมา วัดไฟดูนะครับวัดไฟแผงดูนะครับว่า แผงยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับก็ตั้งไปไฟไปที่ DC นะครับ DC 10 โวลต์นะครับเอามัลติมิเตอร์ แล้วก็เอาแดงจับบวกนะ ดำจับลบนะครับ ตัวนี้อ่านค่าได้นะครับอ่านค่าได้ที่ 5.2 นะครับ 5.2 โวลต์ก็แสดงว่า แผงเนี่ยมันผลิตไฟได้ 5.2 โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับอันนี้ยังไม่โดนแดดนะ คือ โดนแดดมันอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราทำในร่มนะครับ มันขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงนะครับ ได้ 5.2 ครับแสดงว่าแผงใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยว เราไปวัดอย่างอื่นต่อ
อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีอยู่3ก้อนนะครับ น่าจะอนุกรมกันอยู่ก้อนละ 1.1 โวลต์กว่าๆนะครับผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมลองวัดแล้วนะครับต่ออันนี้ก็บวกนี่ก็ลบนะครับต่อจากแบตมา ได้ตอนนี้อยู่ที่ แบตมันอยู่ที่ประมาณ 3.2 3.4 นะครับ ประมาณ 3.4 2 4ประมาณ3เกือบ 3.4 นะครับ ก็คือมีแบตอยู่ แบตยังใช้งานได้นะครับ แผงใช้งานได้ ก็ตัว control นะครับ มันช็อตนะครับ คือ เวลาเราวัดเนี่ย ให้ดูอันเก่าเนี่ยครับ มันน่าจะโดนน้ำนะครับ มีสนิมตรงนี้ จริงๆมันมีสนิมขึ้น ขี้เกลือขึ้นเต็มเลย แต่ว่าผมเอาสเปรย์ฉีดมันก็เลยไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ตัวนี้วัดฝั่งขั้วแบตนะครับ B บวกกับ B ลบเนี่ย ก็คือมันไปที่แบตนะครับ ปรากฏว่ามันช็อตถึงกันนะครับ แต่ของตัวใหม่เนี่ย อันนี้เป็นของตัวใหม่นะครับ ผมลองวัดแล้วมันไม่ช็อตนะครับ ก็คือมันช็อตไม่ถึงกัน โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน
นี่ก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมท แล้วก็แผง control นะครับ แผง control มันจะแถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคา ถ้าจำไม่ผิดมัน 80 กว่าบาทมั้ง 90 บาทนั่นแหละ แต่ว่า มันมีค่าส่งนิดหน่อย 89 บาท 89 บาทหรือ90 บาทนี่แหละ แล้วก็มีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้ว120 ไม่เกิน 120 บาท ครับอันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เป็นตัวบนนะครับ ตัวเก่าจะเป็นตัวล่าง ตัวใหม่ แผง control ตัวใหม่มันจะยาวกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ผมถามร้านละถามร้านที่เขาขายเขาบอกเขาใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นแผง control ของตัว60 วัตต์นะครับ สำหรับ control โซลาร์เซลล์60 วัตต์ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาวัดกันยังไงก็เขาบอกว่าใช้ได้โอเคก็ใช้ได้ก็ใช้ได้แหละ ไอตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็คือเป็นตัวเก่าตัวที่เสียนะครับ ก็คือสนิมมันกินนั่นเอง อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะคล้ายๆกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวด้านหลังของตัวเก่าเนี่ย มันจะมีจุด L L มีตัว L L 2นะครับ L 2 L บวก L 1 L 2แต่ว่าตัวนี้ มันน่าจะเชื่อมมาจากคือเชื่อมตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ของเก่าเนี่ยมันเชื่อมไว้ที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวผมก็เชื่อมตามนั้นเนี่ยข้างบนก็จะเป็น LED นะครับ ตัวใหม่จะใช้เป็นคำว่า LED นะครับ ตัว S S ก็คือย่อน่าจะย่อมาจากคำว่า Solar Cell นั่นแหละ S บวก S ลบนะครับ แล้วก็มี B บวก B ลบก็คือเป็นแบตเตอรี่ แบตขั้วบวกขั้วลบ ตัวนี้ ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นไฟ DC นะครับ ไฟ DC คือมีขั้ว จะมีขั้วบวกกับขั้วลบ สังเกตง่ายๆก็คือเขาจะใช้เป็นสายสีแทนนะครับ สายสีแดงกับสีดำ สีแดงก็บวก สีดำก็ลบง่ายๆนะครับจำง่ายๆเอาให้มันต่างสีกัน ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ให้ดูแผงวงจรเก่านะครับ แผง control ตัวเก่าเห็นไหมครับว่ามันฝั่งซ้ายมือมันจะมี คราบ ขี้เกลือคราบสนิมขึ้นนะครับ จริงๆมันคราบมันเยอะกว่านี้ ผมเอาสเปรย์ฉีดมันก็เลย มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิด จะเป็นเขาเรียกว่า อะไรอะ micro switch ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ ตรงดำๆนั่นก็จะเป็นตัวรับสัญญาณอินฟราเรด ก็คือตัวรับสัญญาณ รีโมทนะครับ ตัวนี้มันไอตัวดำๆมันไม่ใช่ เซ็นเซอร์แสงนะครับโซลาร์เซลล์มันไม่ได้จับแสง ตรงนั้นนะครับ มันจะวัดจากไฟที่มาชาร์จนะครับ ถ้าไฟ ไม่มีไฟมาชาร์จก็คือพอมันมืดปุ๊บมันติดเลย แต่บางรุ่นก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่สำหรับตรวจจับการเคลื่อนไหว ถ้ามีคนเดินผ่านปุ๊บโอเคติด อันนี้น่าจะเป็นอันนี้แหละ ตัวเป็นเซ็นเซอร์สำหรับ จับความเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ผิดถูก ขออภัยไว้ก่อนละกันอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ครับ นี่ก็จะเป็น ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนใส่เข้าไปแล้ว ลอง test ดูนะครับ ก็คือไฟมันเห็นไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบก็คือนี้ชาร์จแล้วนะครับ พอเรากดปุ่ม power ปุ๊บ ไฟ LED ก็ติด ก็ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้วิธีจัมสายเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่า แบตเข้าตรงไหนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงไหน แล้วก็ ตัว หลอด LED เนี่ยต่อตรงไหนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น วิธีการซ่อมง่ายๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ยกเว้นแผง control อย่างเดียว ซึ่งเราไม่สามารถ ซ่อมเองได้อะไร มันจะหายากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่านะครับ ก็ยังไงก็ ฝากแชร์เป็นวิทยาทานนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถาม ติดขัดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมตอบได้ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าผมตอบได้ผมตอบให้นะครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็มาแชร์กันนะครับผมมีอะไรก็ถามกันได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ